เงาะมาแล้วครับ เงาะสดๆจากสวนมากันแล้ว ท่านที่กำลังมองหาหนังเงาะไว้ทานนะครับสดๆกันตรงนี้ นะมาดูมาชมกันได้ครับคุณพี่คุณน้าคุณอา นะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับ นะคุณน้องคุณหนูไว้ดูไว้ชมกันได้นะครับสำหรับเงาะสดๆของเรากิโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยมากันตรงนี้บริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับ นะมาดูมาชมกันได้เลือกซื้อเลือกหา หาส, สอบถามพนักงานเราได้เลยครับคุณพี่คุณน้าคุณอาครับอยากได้เงาะแวะมาดูกันตรงนี้เลยมาดูมาชมกันได้ถูกอกถูกใจบอกพนักงานเราได้ซื้อกันคนละกิโลสองกิโลชิมดูได้ก่อนนะคุณพี่ครับ เงาะสดๆใหม่ๆจากสวนนะโลละสามสิบห้าบาทนะครับสามโลร้อยเงาะสามโลร้อยมากันแล้ว นะซื้อไว้ทานในครอบครัวนะครับ ท่านจะซื้อหาไว้เป็นของฝากก็ดีดีนะครับ นะเงาะมากันตรงนี้แล้วจ้าเงาะสดๆใหม่ๆจากสวน สามโลร้อยครับนะโลละสามสิบห้าบาทดูได้ก่อนนะครับ ผลใหม่ๆสดๆจากสวนกันเลยทีเดียวครับนางเงาะคราวนี้ปีนี้ใครยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ลองมากันเลยครับ นะลองดูเงาะสดๆใหม่ๆจากรถหน่วยบริการของเราครับเงาะสดๆมาแล้วจ้าด้านหน้าด้านไหนครับ โลละสามสิบห้า สามโลร้อยกันเลยนะครับ นะโลละสามสิบห้า สามโลร้อยกับเงาะสดๆจากสวน นะมาดูมาชมกันได้ครับคุณพี่คุณน้าคุณอาครับ อยากได้อยากซื้อหาสอบถามบอกพนักงานเราได้ เงาะครับเงาะมากันแล้วเงาะสดๆจากสวน นะได้ยินเสียงกันแล้วก็แวะมาดูมาชมซื้อหากันได้สอบถามพนักงานได้ก่อน หรือท่านจะชิมดูก่อนก็ได้นะครับ นะเรามีเงาะสดๆมาให้ท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านคุณน้องคุณหนูได้เงาะทานสดๆนะเงาะอร่อยอร่อย นะข้างในกรอบนิ่มหอมนะครับ อ่าท่านใดอยากจะลองชิมหรือต้องการนะครับซื้อเงาะของเราแวะมาดูมาชมกันได้ กับหน่วยบริการนะครับถึงที่ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว อยากได้เงาะสดๆมากันแล้วครับมากันตรงนี้หน้าเงาะปีนี้ใครยังไม่ได้ทาน นะหรืออยากจะลองนะครับทานเงาะของเราสดๆจากสวนมาดูมาชมเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ นะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านครับคุณพี่คุณน้าคุณอาใกล้ๆได้ยินเสียงกันแล้วแวะมาดูมาชมซื้อหากันได้กับรถหน่วยบริการเงาะของเรานะจ๊ะ กิโลละสามสิบห้าบาทครับคุณพี่ครับกิโลละสามสิบห้าบาทครับคุณแม่ นะสามโลร้อยกันไปเลยครับสามโลร้อยนะครับกับเงาะสดๆที่นี่ นะมาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วซื้อไว้ทานซื้อฝากลูกฝากหลานซื้อฝากคุณพ่อบ้านแม่บ้าน นะคุณพ่อบ้านไปทำงานนอกบ้านคุณแม่บ้านอยากได้เงาะไว้ให้คุณพ่อบ้านได้ทาน เอาแวะกันมาเลยนะครับนะเงาะสดๆนะเงาะอร่อยอร่อยหวานหอมกรอบอร่อยแน่นอนนะครับ ผลไม้ไทยๆผลไม้หน้านี้หน้าเงาะมากันแล้วเงาะสดๆใหม่ๆจากสวนโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยเลยจ้ะคุณพี่คุณน้าคุณอาครับนะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านแวะดูแวะชมกันได้ก่อนนะครับ เงาะสามโลร้อยจ้าโลละสามสิบห้าบาทสดๆใหม่ๆจากสวนครับ นะเงาะมาแล้วเงาะมาแล้วจ้าอยากดูอยากชมนะเลือกชิมกันได้ก่อนนะครับถูกอกถูกใจซื้อคนละกิโลสองกิโลนะฝากลูกฝากหลาน นะซื้อไว้ทานเองก็อร่อยอร่อยนะครับเนื้อในนิ่มหอมอร่อยนะครับกรอบๆใหม่ๆสดๆเลยทีเดียวครับกับเงาะนะสดๆจากสวนมากันตรงนี้บริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วนะเอามาดูมาชมกันได้ก่อนนะครับผ่านไปแล้วจะเสียดาย โอกาสดีๆวันนี้มากันแล้วสำหรับเงาะสดๆจากสวน นะมาดูมาชมถูกอกถูกใจบอกพนักงานเราได้เลยนะครับ เงาะสดๆจ้าโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อย นะสามโลร้อยเงาะสามโลร้อยมากันแล้ว นะเลือกซื้อเลือกหาไว้ทานนะครับนะบางท่านก็ ซื้อเงาะเอาไว้ให้ลูกหลานได้ทานบางท่านก็บอกโอ้ยซื้อเงาะเอาไว้ทำบุญตักบาตรนะเช้าวันพรุ่งนี้อ้าวใครอยากจะได้เงาะ ก็แวะมาสอบถามกับพนักงาน แวะมาซื้อหาเอาไว้กันได้เลยนะครับเงาะสดๆใหม่ๆจะลองกันได้ชิมกันได้ถูกอกถูกใจไว้ซื้อกันนะครับไม่ซื้อไม่ว่าสอบถามกันได้ก่อนนะ อ่าท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลได้ยินเสียงกันแล้วก็มาดูมาชมนะครับสำหรับเงาะสดๆจากสวน เงาะมากันแล้วหน้าเงาะปีนี้เงาะผลโตๆสดๆใหม่ๆกรอบหอมอร่อยแน่นอนนะครับ อ้าวใครอยากจะได้เงาะมาดูกันเลยนะครับนะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอยู่ไกลอยู่ไกลบอกพนักงานเราได้รถหน่วยบริการของเราเคลื่อนนะไปถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะถึงกันตรงไหนโบกกันตรงนั้นถามกันได้ชิมกันได้ซื้อหากันได้สำหรับเงาะผลโตๆสดๆใหม่ๆจากสวน เอาเชิญเลยครับคุณลุงคุณป้าครับคุณน้องคุณหนูอยากได้เงาะไว้ทานนะซื้อฝากก็ไม่ว่านะจะเป็นร้านค้าเอาไว้จำหน่ายขายต่อก็ยินดีนะครับสอบถามได้กับรถหน่วยบริการขายเงาะของเราวันนี้มากันแล้วกิโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยเงาะสดๆใหม่ๆนะสามโลร้อยนะท่านอยากจะได้เงาะมาดูมาชมกันได้เลยนะครับรถหน่วยบริการของเราเคลื่อนมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านอยากได้เงาะสดๆใหม่ๆลองชิมกันได้ถูกอกถูกใจนะครับซื้อหาไว้ทานซื้อเป็นของฝากซื้อไว้ทานในครอบครัวฝากลูกฝากหลานฝากพ่อฝากแม่เงาะสดๆใหม่ๆมากันแล้วมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับอ้าวนานๆที จะมีเงาะสดๆมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะไม่ต้องไปไกลถึงในตลาดวันนี้มาให้ท่านได้ชิมมาให้ท่านได้ชมได้ซื้อหาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับอ้าวมาดูกันได้นะครับเงาะสดๆใหม่ๆเงาะนะครับผลใหญ่ๆโตๆข้างในหอมกรอบนิ่มอร่อยแน่นอนนะครับลองทานดูได้เงาะสดๆจากสวนมาบริการกันแล้วตรงนี้นะครับ เงาะมาแล้วครับ เงาะสดๆจากสวนมากันแล้ว ท่านที่กำลังมองหาหนังเงาะไว้ทานนะครับสดๆกันตรงนี้ นะมาดูมาชมกันได้ครับคุณพี่คุณน้าคุณอา นะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับ นะคุณน้องคุณหนูแวะดูแวะชมกันได้นะครับสำหรับเงาะสดๆของเรากิโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยมากันตรงนี้บริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับ นะมาดูมาชมกันได้เลือกซื้อเลือกหา หาส, สอบถามพนักงานเราได้เลยครับคุณพี่คุณน้าคุณอาครับอยากได้เงาะแวะมาดูกันตรงนี้เลยมาดูมาชมกันได้ถูกอกถูกใจบอกพนักงานเราได้ซื้อกันคนละกิโลสองกิโลชิมดูได้ก่อนนะคุณพี่ครับ เงาะสดๆใหม่ๆจากสวนนะโลละสามสิบห้าบาทนะครับสามโลร้อยเงาะสามโลร้อยมากันแล้ว นะซื้อไว้ทานในครอบครัวนะครับ ท่านจะซื้อหาไว้เป็นของฝากก็ดีดีนะครับ นะเงาะมากันตรงนี้แล้วจ้าเงาะสดๆใหม่ๆจากสวน สามโลร้อยครับนะโลละสามสิบห้าบาทดูได้ก่อนนะครับ ผลใหม่ๆสดๆจากสวนกันเลยทีเดียวครับนาเงาะคราวนี้ปีนี้ใครยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ลองมากันเลยครับ นะลองดูเงาะสดๆใหม่ๆจากรถหน่วยบริการของเราครับเงาะสดๆมาแล้วจ้าด้านหน้าด้านไหนครับ โลละสามสิบห้า สามโลร้อยกันเลยนะครับ นะโลละสามสิบห้า สามโลร้อยกับเงาะสดๆจากสวน นะมาดูมาชมกันได้ครับคุณพี่คุณน้าคุณอาครับ อยากได้อยากซื้อหาสอบถามบอกพนักงานเราได้ เงาะครับเงาะมากันแล้วเงาะสดๆจากสวน นะได้ยินเสียงกันแล้วก็แวะมาดูมาชมซื้อหากันได้สอบถามพนักงานได้ก่อน หรือท่านจะชิมดูก่อนก็ได้นะครับ นะเรามีเงาะสดๆมาให้ท่านถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านคุณน้องคุณหนูได้เงาะทานสดๆนะเงาะอร่อยอร่อย นะข้างในกรอบนิ่มหอมนะครับ อ่าท่านใดอยากจะลองชิมหรือต้องการนะครับซื้อเงาะของเราแวะมาดูมาชมกันได้ กับหน่วยบริการนะครับถึงที่ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว อยากได้เงาะสดๆมากันแล้วครับมากันตรงนี้หน้าเงาะปีนี้ใครยังไม่ได้ทาน นะหรืออยากจะลองนะครับทานเงาะของเราสดๆจากสวนมาดูมาชมเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ นะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านครับคุณพี่คุณน้าคุณอาใกล้ไกลได้ยินเสียงกันแล้วแวะมาดูมาชมซื้อหากันได้กับรถหน่วยบริการเงาะของเรานะจ๊ะ กิโลละสามสิบห้าบาทครับคุณพี่ครับกิโลละสามสิบห้าบาทครับคุณแม่ นะสามโลร้อยกันไปเลยครับสามโลร้อยนะครับกับเงาะสดๆที่นี่ นะมาบริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วซื้อไว้ทานซื้อฝากลูกฝากหลานซื้อฝากคุณพ่อบ้านแม่บ้าน นะคุณพ่อบ้านไปทำงานนอกบ้านคุณแม่บ้านอยากได้เงาะไว้ให้คุณพ่อบ้านได้ทาน เอาแวะกันมาเลยนะครับนะเงาะสดๆนะเงาะอร่อยอร่อยหวานหอมกรอบอร่อยแน่นอนนะครับ ผลไม้ไทยๆผลไม้นานี้หน้าเงาะมากันแล้วเงาะสดๆใหม่ๆจากสวนโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยเลยจ้ะคุณพี่คุณน้าคุณอาครับนะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านแวะดูแวะชมกันได้ก่อนนะครับ เงาะสามโลร้อยจ้าโลละสามสิบห้าบาทสดๆใหม่ๆจากสวนครับ นะเงาะมาแล้วเงาะมาแล้วจ้าอยากดูอยากชมนะเลือกชิมกันได้ก่อนนะครับถูกอกถูกใจซื้อคนละกิโลสองกิโลนะฝากลูกฝากหลาน นะซื้อไว้ทานเองก็อร่อยอร่อยนะครับเนื้อในนิ่มหอมอร่อยนะครับกรอบๆใหม่ๆสดๆเลยทีเดียวครับกับเงาะนะสดๆจากสวนมากันตรงนี้บริการกันถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วนะเอามาดูมาชมกันได้ก่อนนะครับผ่านไปแล้วจะเสียดาย โอกาสดีๆวันนี้มากันแล้วสำหรับเงาะสดๆจากสวน นะมาดูมาชมถูกอกถูกใจบอกพนักงานเราได้เลยนะครับ เงาะสดๆจ้าโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อย นะสามโลร้อยเงาะสามโลร้อยมากันแล้ว นะเลือกซื้อเลือกหาไว้ทานนะครับนะบางท่านก็ ซื้อเงาะเอาไว้ให้ลูกหลานได้ทานบางท่านก็บอกโอ้ยซื้อเงาะเอาไว้ทำบุญตักบาตรนะเช้าวันพรุ่งนี้อ้าวใครอยากจะได้เงาะ ก็แวะมาสอบถามกับพนักงานแวะมาซื้อหาเอาไว้กันได้เลยนะครับเงาะสดๆใหม่ๆจะลองกันได้ชิมกันได้ถูกอกถูกใจไว้ซื้อกันนะครับไม่ซื้อไม่ว่าสอบถามกันได้ก่อนนะ อ่าท่านอยู่ใกล้อยู่ไกลได้ยินเสียงกันแล้วก็มาดูมาชมนะครับสำหรับเงาะสดๆจากสวน เงาะมากันแล้วหน้าเงาะปีนี้เงาะผลโตๆสดๆใหม่ๆกรอบหอมอร่อยแน่นอนนะครับ อ้าวใครอยากจะได้เงาะมาดูกันเลยนะครับนะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอยู่ไกลอยู่ไกลบอกพนักงานเราได้รถหน่วยบริการของเราเคลื่อนนะไปถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะถึงกันตรงไหนโบกกันตรงนั้นถามกันได้ชิมกันได้ซื้อหากันได้สำหรับเงาะผลโตๆสดๆใหม่ๆจากสวน อาเชิญเลยครับคุณลุงคุณป้าครับคุณน้องคุณหนูอยากได้เงาะไว้ทานนะซื้อฝากก็ไม่ว่านะจะเป็นร้านค้าเอาไว้จำหน่ายขายต่อก็ยินดีนะครับสอบถามได้กับรถหน่วยบริการขายเงาะของเราวันนี้มากันแล้วกิโลละสามสิบห้าบาทสามโลร้อยเงาะสดๆใหม่ๆนะสามโลร้อยนะท่านอยากจะได้เงาะมาดูมาชมกันได้เลยนะครับ รถหน่วยบริการของเราเคลื่อนมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านอยากได้เงาะสดๆใหม่ๆลองชิมกันได้ถูกอกถูกใจนะครับซื้อหาไว้ทานซื้อเป็นของฝากซื้อไว้ทานในครอบครัวฝากลูกฝากหลานฝากพ่อฝากแม่เงาะสดๆใหม่ๆมากันแล้วมาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านนะครับอ้าวนานๆทีจะมีเงาะสดๆมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะไม่ต้องไปไกลถึงในตลาดวันนี้มาให้ท่านได้ชิมมาให้ท่านได้ชมได้ซื้อหาถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยนะครับอ้าวมาดูกันได้นะครับเงาะสดๆใหม่ๆเงาะนะครับผลใหญ่ๆโตๆข้างในหอมกรอบนิ่มอร่อยแน่นอนนะครับลองทานดูได้เงาะสดๆจากสวนมาบริการกันแล้วตรงนี้นะครับ